焼き払われた表現に翼の影が溶け残る。近づいても近づいても手をすり抜ける翼の影。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เลยก็คือผมจะแกะกล่องนี้ครับ นี่อ่านั่นก็คือ Hitsugaya toshiro นั่นเองครับ จากเรื่องบีทเทพมรณะนะครับ ในภาคสงครามเลือดพันปี ก็คือในภาคสงครามเลือดพันปีเนี่ยเป็นภาคที่บอกเลยว่าพีคมากๆครับ ถ้าท่านใดที่ดูเรื่องบีทเทพมรณะเนี่ยบอกเลยว่าภาคนี้สิ่งที่เราจะได้เจอบ่อยๆ ได้ยินบ่อยๆ มากๆ ก็คือเรื่องของปลดปล่อยสวัสดิการนะครับ เอาไหม
สวัสดิกะ
เออ ไม่มีใครแก้
สวัสดิการนั้นมันกองอำนวยการ
นะครับ โอเคนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ
ค้างนานเลย
ก็คือเนี่ยผมก็ผมก็จนกว่าจะมีคนมาแก้นะครับ ภาคนี้จะเป็นภาคที่เรื่องของปลดปล่อยสวัสดิการเนี่ยจะมีเกี่ยวข้องเยอะมาก แล้วก็จะได้ยินบ่อยมาก แล้วก็ตัว Hitsugaya toshiro เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ โดน เรียกว่าโดนเกี่ยวกับเรื่องปลดปล่อยสวัสดิการเหมือนกันนะครับ และเดิมทีเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าถ้าปลดปล่อยสวัสดิการของเขาเนี่ย
สวัสดิกะ
สวัสดิการนะครับ คือเท่มากครับ นะครับ ถ้าทุกท่านเป็นแฟนการ์ตูนบีทเนี่ยมานานแล้วท่านจะคุ้นกับเฮียวรินมารุนะครับ เท่มากนะครับ
大紅蓮
เป็น
氷輪丸。
มังกรน้ำแข็งนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยตัวนี้ แล้วก็สำหรับลายนี้เป็นลายที่ชื่อว่า Solid and Soul ครับ ออกมาเป็น ตัวที่สี่ของลายแล้วนะครับ ตัวแรกก็คืออย่างที่ผมรีวิวไป สามารถ ไปย้อนดูคลิปก่อนๆได้นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นคุโรสกิจิโกะนะครับ ตัวที่สองเนี่ยผมจะทำคลิปรวมกันไว้ก็คือจะเป็นอิชิดะอุริวกับท่านยามาโตะเกนริวไซนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่สี่ครับ และตัวที่ห้าก็ติดตามได้ใน อี พี หน้านะครับ ตัวที่ห้าเนี่ยจะเป็นป๋าครับ ที่เขาเรียกกันว่าป๋าก็คือป๋าซาราคิเคมปาจิ จะเป็นตัวที่ห้านะครับ และคาดการณ์ว่าตัวที่หกนะครับ ก็จะเป็นเมื่อกี้ป๋าใช่ไหมครับ ตัวที่หกเนี่ยเขาจะเรียกว่าป้าครับ ก็คือป้าอุโนฮานะนะครับ ทั้งทั้งที่ป้าเนี่ยก็ดูเต่งตึงดูสาวดูสวยอยู่ แต่ทำไมเขาเรียกว่าป้า เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าหน่วยตั้งแต่รุ่นเดอะตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกครับ แต่ปัจจุบันอายุเท่าเดิม เออไม่ใช่อายุเท่าเดิม อายุผ่านมาเป็นพันปีครับ แต่หน้าตาอะไรหลายอย่างก็คือเหมือนเดิมนะครับ เขาก็เลยเรียกกันว่าป้านะครับ เป็นคนหนึ่งที่แฟนคลับเยอะมากๆ โอเค งั้นก็เพื่อเป็นการเสียเวลามากกว่านี้นะครับ เราจะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ มา สำหรับเรื่องนี้เนี่ยถ้ามีคนถามว่าผมชอบตัวละครไหนนะครับ หลักๆผมก็ชอบตัวนี้แหละ ตัว Hitsugaya กับอีกตัวหนึ่งก็คือผมจะชอบพี่เบียคุยะนะครับ เท่มาก เราประทับใจท่าไม้ตายเขา มาครับ นี่แกะมาเรียบร้อยแล้ว
俺の武器はこの大気にある全ての水だ。よせ、お前に勝ち目はねえよ。切り伏せる。卍解流線か。氷結すれば全ての物質の機能は停止する。判断が少し遅かったな。
ตัวกระดาษแข็งมาอย่างดีครับ ส่วนตัวผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องบอกนะครับว่าผมชอบคนไหน นะครับ ก็คือเอาเป็นว่ารองหัวหน้าหน่วยเนี่ยเป็นใคร เออคนนั้นแหละ <laughs> โอเค นี่ออกมาแล้วครับ งานนี้เป็นงานของบันไดสปิริตนะครับ และก็เป็น ฝีมือการผลิต นะครับ อำนวยการสร้างโดยแบรนด์เพสโตนะครับ ภายใต้เครือของบันไดนัมโคนะครับ ที่มีการ ขมวดรวมเป็นบริษัทเดียวกันเรียบร้อยโอเคครับ มาต่อ น้องออกจากถุงไปพร้อมกัน เดี๋ยวกระเด็น ครับนี่ ก็มาดูครับโอ้ action ก็เท่ครับ action สะพายดาบไว้ข้างหลัง แล้วก็ฐานหล่อๆ อันหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ อ่า ให้ดูตัว นี่ โอ้หล่อมาก ชอบสัญลักษณ์ มีความ art คือเรื่องนี้เอาจริงๆคือ ผมอะ ชอบมากตรงที่การออกแบบ character ตัวละครนี่แหละ แต่ถ้าถามว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง อันนี้คือเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นมากครับ เรานับถือเรื่องลายเส้น การวาดของอาจารย์ไทเทคุโบะ นะครับ เห็นล่าสุดแกก็ ไปแข่งฟุตบอลโลกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเด่นของทีมเรียลโซเซียดาดนะครับล้อเล่นครับ อันนั้นคนละคุโบะกัน <laughs> นะอันนั้นเป็นพี่คุโบะอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่อาจจะเป็นญาติห่างๆกัน โอเคครับ มาเรามาเริ่มใส่ดาบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวก่อน โอเคครับ ประมาณนี้พอนะครับ เรียบร้อย ก็เราจะเข้ามาสู่ช่วงฟิกเกอร์เรียกพวกกันนะครับ ถ้า พวกเราเป็นนักสะสมเนี่ย เราจะรู้ว่าเราจะมี feeling เวลาเราไปซื้อฟิกเกอร์กับเพื่อนครับ ทุกครั้งที่เราจะซื้อตัวใหม่นะครับ เพื่อนเราก็จะบอกว่า เฮ้ย แกใจเย็นๆ เดี๋ยวเรื่องนี้มันจะออกมาอีกหลายตัวนะครับ เราก็จะมีท่าทียืนยันพร้อมกับหลอกตัวเองว่า เฮ้ย ฉันจะซื้อตัวเฉพาะตัวที่ฉันชอบ เนี่ยฉันซื้อตัวเนี้ยพอแล้วจบ นะครับ ซึ่งในความจริงเนี่ยมันไม่มีครับ และในซีรีส์นี้เองก็เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบีทเทพมรณะ ฟิกเกอร์เรียกพวกครับ เรามาดู พวกเขาตั้งแต่ซีรีส์แรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวแรกเลยก็คือคุโรซากิ แล้วก็ตัวที่สองของไลน์ครับ ก็คืออิชิดะอุริวนี่ ก็เริ่มต้นด้วยตัวละครสำคัญของเรื่องมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวละคร สุดน่าเกรงขามครับ ท่านยามาโมโตะเกนริวไซ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมเอามายืนคู่กันนะครับ เพราะว่าสเกลเข้ากันได้เลยก็คือคุจิกิลูเคียครับ ในลายของสไตลิสต์นะครับ นี่มาสเกลเข้ากับคุโรซากิพอดีเลย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟิกเกอร์เรียกพวกของผม ก็ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดห้าคนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้า เออไม่ไม่น่าจะถึงเดือนหน้าครับ เดี๋ยวเดือนนี้แหละ เดี๋ยวซาราคิเคมปาจิก็จะมาเพิ่ม เดี๋ยวเราให้ลูเคียยืนใกล้ๆอิจิโกะหน่อย เพราะว่า เขาน่าจะคิดถึงกันมาก อ่า ประมาณนี้เลย นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ ท่านใดที่ชอบบีทเทพมรณะนะครับ เรามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับ ซีรีส์นี้นะครับ น่าสะสมแค่ไหน น่าสวยประมาณไหน หรือว่างานเป็นยังไงบ้าง หรือพวกท่านสะสมกันไหมนะครับ แต่สำหรับผมก็คือไม่พลาดครับ เพราะว่าฟิกเกอร์เรื่องนี้ บอกเลยว่ามันนานๆออกทีนะ ไม่ใช่ว่าจะออกแบบบ่อยๆ ออกมาเยอะจนเราแบบ เลือกซื้อลายไหนก็ได้อะไรเงี้ย แต่นานๆมาออกทีไง เราก็จัดไว้ก่อนนะครับ ท่านใดที่ชอบบีทเทพมรณะ หรือว่า เอ่อชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยได้ที่เพจ Facebook พาของเล่นไปเที่ยว หรือคอมเมนต์กันคุยพูดคุยกันเล่นใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ รวมถึงแฟนเพจพาของเล่นไปเที่ยวด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราพบกับซีรีส์บีทเทพมรณะได้ใน อี พี ต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ